แล้วออมากจะเป็นอะไรมากไหม ว่าหลวงพ่อช่วยบอกหน่อยเถอะ ข้าร้อนใจนักละ
เห็นทีไอ้มากมันจะได้ไข้ได้เจ็บ อาการหนักเลย แต่เองไม่ต้องตกใจ ชะตาผัวเองน่ะแข็งนัก
ถ้าอย่างนั้นข้าก็ค่อยเบาใจหน่อย แต่ไอ้เรื่องได้ไข้ได้เจ็บนั้นก็ยังห่วงอยู่ หลวงพ่อพอจะมีทางสะเดาะเคราะห์ผ่อนหนักให้เป็นเบาได้ไหมเจ้าคะ
เองเตรียมเครื่องสังฆทานมาให้กูกูจะสวดแผ่เมตตาอุทิศส่วนกุศล ให้เจ้ากรรมนายเวรมัน เองเอาตะกรุดเพชรสมรนี่ไปบูชาไว้กับตัวนะ ป้องกันพูดผีได้ คนท้องเยี่ยงมึงเนี่ยผูกไว้กับตัวแหละดี เออแล้วนี่มึงท้องกี่เดือนล่ะ
ย่างสี่เดือนแล้วเจ้าค่ะ
กูนะเวทนามึงนักไอ้นาคเอ้ย
ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วย
ท่าทางจะหนักนะ
ไอ้คนนี้เหลือกำลังในหัวท่าน กลัวมันจะตาย เห็นแต่สมเด็จท่านจะช่วยได้ขอรับ
ยังไงต้องรอท่านสมเด็จกลับก่อน
ข้าขอลากลับก่อนขอรับ
นาค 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 พี่มาก พี่กูเอง ไอ้ปิ๊ก
โอ้ยเยือนเอ้ยมึงข่มให้มันดีๆสิ
เยื่อนเป็นไงบ้างอีเยื่อน
กินสิ โอ้ยน่าเอ้ยทำใจดีๆทำใจดีๆ
โอ้ย เยื่อนไอ้พี่มาเล่นไฟเร็วเข้า ไฟไฟ
เอาเอา เอาอีกเอาอีกเอาอีกเอาเอา ยากเลยนะอย่างนี้ มายืนแก้จังทำไมวะฮะ ไอ้พ่อจับจากอยู่กับหลานก็เถอะ
โยมผู้ที่มาแต่เมื่อใดของคุณแม่
แต่เมื่อเย็นขอรับ โยมหมอที่ท่าเตียนให้ทาสพามา
หนักเอาเรื่องอยู่หนา
เออมาเร็วๆเออ กินน้ำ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 จ้า แข็งใจหน่อยกินน้ำกระดาษแค่จะกินนะลูกเออกินแล้วคลอดง่ายคลอดง่ายคลอดได้ลูกเออกินซะกินซะกินซะเออแบบคุณเอ้ยเอาไอ้ที่อามมึงมายืนเซ่อซ่าอยู่ทำไมไปเปิดหน้าต่างซะสิไอ้ชิบหายอ่าคนคลอดจะต้องเปิดหน้าต่าง โอ้ยตายจริงทำไมถึงคลอดยากคลอดเย็นอย่างนี้เห็นท่าที่ก็เกลียดฝีเย็บซะแล้ว
สัพเพปจิติตาไมหังมัจเกเตมนุตลาสีเตปจิติโตไมหัง ยาสนากตาพุทธา
นาคเอ้ย คนเจ็บเอาหน่อยนะลูกนะ
ตังสติกตังตัง เป็นอย่างไรคุณเนน ประสบผู้นี้อาการดีขึ้นบ้างแล้วเหรอ
ค่อยยังชั่วแล้วขอรับ แต่ยังทรงอยู่
อืม ดีแล้ว
โยมมาก โยมมาก
อ๋อ คุณเนนนั่นเอง มีอะไรขอรับ
สมเด็จอาจารย์ให้ไปหาแต่เพลานี้เลยนะ ท่านอยู่ที่กุฏิ
ได้ขอรับ
เป็นอย่างไรบ้างโยม เห็นจะสบายดี หายไข้หายเจ็บแล้วสินะ
สบายดีแล้วขอรับ เป็นด้วยพระเดชพระคุณสมเด็จที่เมตตา เกล้ากับผมถึงรอดตายมาได้ขอรับ
ไอ้ชะตาคนเรานี่ประหลาดแท้ บางทีเจียนตายกลับไม่ตาย บางทีอยู่ดีๆก็มาด่วนตายปุ๊บปั๊บไปอย่างนั้น นี่แหละ เขาเรียกอนิจจัง เมื่อโยมหายดีแล้ว ลูกคิดว่า จะให้บวชซะเลยดีไหมเล่า เพราะที่มีจะได้ ผ่อนปลนลงบ้าง โยมเห็นว่าอะไร เห็นทีโยมจะห่วงทางเรือนที่อยู่หลังกำมัง
ขอรับ เกล้ามีเมียอยู่บางพระโขนง เมียกำลังท้องแก่ ป่านนี้คงคลอดแล้ว สองคนแม่ลูกอยู่ทางโน้นน่ะ ไม่รู้เป็นตายร้ายดีอย่างไร เกล้าเป็นห่วงนัก ก็เลยคิดว่าจะกราบลากลับไปยังเรือนซะก่อน ต่อหลังแล้วอ่ะ เกล้าจะกลับมาบวชเรียนปฏิบัติขอรับ
เอาเถิด สุดแท้แต่โยมเถิดหนา การใดอะไรจะเกิดขึ้น ขอให้โยมตั้งสติให้มั่น ทุกสิ่งเป็นไปตามกรรม อย่ายึดมั่นถือมั่น จะเป็นทุกข์หนา